ลวรณแจ้งแล้ว วันลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือว่าสสค.ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าสสค.จะเสนอรายละเอียดโครงการคนละครึ่ง แจกเงิน 3,000 บาทให้กับประชาชน 10 ล้านคน ให้คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้รัฐบาลก็จะเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาท ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com โดยประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็สามารถลงทะเบียนรับเงินได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป โดยไม่จำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียน หากเต็ม 10 ล้านคนก็ถือว่าครบ หากไม่เต็มก็เปิดให้ลงทะเบียนในวันต่อๆไปจนครบ 10 ล้านคน ทั้งนี้หลังจากลงทะเบียนแล้วภายใน 2 วัน ผู้ลงทะเบียนก็จะได้รับข้อความ SMS แจ้งว่าผ่านการพิจารณาหรือไม่ หากผ่านก็ให้โหลดแอปเป๋าตัง ซึ่งรัฐบาลจะโอนวงเงินให้ 3,000 บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ เพื่อนำไปซื้อของกินของใช้จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งร้านค้าก็จะมีแอปถุงเงิน ขณะนี้ก็มีมากกว่า 100,000 ร้านค้า โดยผู้ได้สิทธิ์ก็ต้องโอนเงินส่วนที่จะซื้อของเข้าแอปเป๋าตังของตัวเองด้วย เพราะมาตรการนี้เป็นการร่วมจ่ายกันคนละครึ่ง สำหรับการเริ่มให้ผู้ได้รับสิทธิ์เริ่มใช้ในโครงการได้ก็คือในวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 โดยรัฐบาลกำหนดช่วยจ่ายค่าซื้อสินค้าวันละไม่เกิน 100 บาท หรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน ขณะที่การไปซื้อสินค้าก็จะต้องจ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยนำแอปเป๋าตังไปสแกนกับแอปถุงเงินของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เช่น ซื้อของ 100 บาท ระบบก็จะตัดเงินของผู้ได้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังไป 50 บาท และจะแจ้งว่าวงเงินที่รัฐช่วยจ่ายเหลืออยู่ 2,950 บาท โดยในส่วนของรัฐช่วยจ่ายจะดำเนินการจ่ายให้ร้านค้าในวันถัดไป ซึ่งระบบการลงทะเบียนและการใช้เงินจะทำได้ในเวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน เพราะระบบต้องหยุดเพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะการจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่อไป โดยโครงการนี้ผู้ได้สิทธิ์ก็จะต้องจ่ายเงินชำระสินค้าผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งผู้ได้สิทธิ์ก็ต้องเตรียมเงินไว้ให้เพียงพอกับการซื้อสินค้าด้วย ไม่สามารถชำระเป็นเงินสดได้ เพื่อป้องกันการทุจริต นายลวรณยังกล่าวอีกนะคะว่า ผู้ที่ได้สิทธิ์แล้วจะต้องเริ่มใช้เงินภายใน 14 วัน หลังจากได้รับ SMS หากไม่ใช้เงินระบบก็จะตัดชื่อออก เพื่อให้คนอื่นเข้ามาจองสิทธิ์ใหม่ โดยผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ก็ยังสามารถมาลงทะเบียนใหม่ได้ โดยโครงการนี้ต้องการให้เกิดการใช้จ่ายจริงๆ ไม่ต้องการให้มีการกักสิทธิของผู้อื่นที่ต้องการเข้าร่วมโครงการ ในส่วนของร้านค้าที่ต้องเข้าร่วมโครงการจะเป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอย ร้านค้าขนาดเล็ก ไม่ใช่ร้านค้าขนาดใหญ่ที่เป็นนิติบุคคล และร้านสะดวกซื้อที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ส่วนกรณีของแฟรนไชส์เช่น ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว สามารถเข้าร่วมโครงการได้ เพราะถือว่าผู้ที่ขายจริงเป็นบุคคลธรรมดา อย่างไรก็ตามสสค.ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทุกราย มีการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ไม่ควรทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะระบบจะตรวจสอบความผิดปกติได้ เช่น ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เคยขายของได้วันละ 20,000 บาท แต่เข้าร่วมโครงการมีรายได้เป็น 200,000 บาท และมีความถี่ของการขายผิดปกติ ทางสสค.ก็จะส่งคนลงไปตรวจสอบ หากพบการกระทำผิดก็จะตัดชื่อออกจากโครงการ นายลวรณยังกล่าวอีกนะคะว่า นอกจากการแจกเงิน 3,000 บาทให้กับประชาชน 10 ล้านคนแล้ว รัฐบาลยังช่วยเหลือให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน โดยให้วงเงินซื้อสินค้าเพิ่มอีกเดือนละ 500 บาท จากที่ได้รับเดือนละ 200 บาทกับ 300 บาท ก็จะได้รับเพิ่มเป็นเดือนละ 700 บาทกับ 800 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 หรือเท่ากับได้เงินเพิ่มอีก 1,500 บาท เนื่องจากรัฐบาลเห็นว่าคนกลุ่มนี้เข้าถึงเทคโนโลยีลำบาก ทำให้ไม่สะดวกที่จะไปจองสิทธิ์รับเงิน 3,000 บาท จึงให้ความช่วยเหลือแยกออกมา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยให้เพิ่มมากขึ้น ทำให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจะไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาทนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลก็จะให้เงินเพิ่มเดือนละ 500 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนก็คือได้เพิ่มมาอีก 1,500 บาทแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ